ค่ะสวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุชมีมีดมานำเสนอทั้งหมด สิบ เล่มด้วยกันนะคะ เป็นงานตีร่อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า มีพิเศษอยู่หนึ่งเล่มคือเล่มที่หนึ่งเป็นเหล็กบาเลื่อยนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นมีดแล่นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วสันหนา สาม มิลนะคะ ตัวด้ามความยาว หก นิ้วนะคะ เป็นด้ามต่อไม้พยุงนะคะ ลูกค้า ค่ะราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่สองนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้า นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้า เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า รุ่นนี้ขายดีมากค่ะลูกค้า ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่สามนะคะ เป็นงานตีร่อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่สามราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะเล่มที่สี่นะคะ เป็นงานตีร่อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นิ้วนะคะ ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า ปักหมุดโมเสกสวยงามทุกเล่มเลยนะคะ ค่ะราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เฉพาะมีดสนใจสั่งทางฝักซองได้นะคะ ลูกค้า ราคาตามขนาดเลยค่ะค่ะเล่มที่ห้านะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า เหมาะกับสับกระดูกหมูมากเลยค่ะลูกค้า น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะเล่มนี้ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้วนะคะ สันหนา เจ็ด มิล ตัวด้าม ห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า เป็นด้ามไม้พยุงปักโมเสกสวยงามนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะค่ะเล่มที่หกนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปด นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า ปักหมุดโมเสกสวยงามนะคะ สับกระดูกหมูได้ค่ะลูกค้า ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ เป็นโบวี่ เล่มนี้ทำไมขายออกยากจังค่ะ อุดหนุนหน่อยค่ะลูกค้าเล่มที่เจ็ดความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้าม ห้า นิ้วนะคะ เป็นงานตีร่อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ลูกค้า ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่แปดนะคะ เป็นงานตีร่อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะคะ สันหนา หกจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายลมไฟความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ตัวด้าม ราคา หนึ่งพัน รวมส่งนะคะ ลูกค้า รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกค่ะ ส่วนเซตนี้เป็นเซตมีดพกนะคะ เซตพยุงทั้งชุดนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ กว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้ว สันหนา สี่ มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุง ความยาว สี่จุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับฝักไม้พยุงนะคะ ราคา เจ็ดร้อย รวมส่งค่ะ ลูกค้า ลดพิเศษ เจ็ดร้อย รวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่เก้านะคะ เล่มที่สิบนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงตัวฝักจะเป็นฝักไม้สักรัดหวายนะคะ ลูกค้า ราคา เจ็ดร้อย รวมส่งนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด เก้าสิบ วันนะคะ รับเคลม สาม ครั้งเท่านั้นนะคะ สินค้าทุกเล่มจะเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ งานตีร่อนขึ้นรูป งานใช้ค้อนปอน ตีเหล็กเผาแดงๆ แล้วก็ไปขัดสีอบชุบนะคะ ลูกค้า